ป๊อปมาเราไม่มีคอมอะไรดูเหมือนพี่แบบพี่พีทดูเลยเนาะ
พี่เก่งมีปะคะ
หน่อยอ่ะ
พี่ลืมไปว่าเราขึ้นก่อนเพราะพี่จะได้ของพี่นี่พี่มีอีกไง
ไม่เรามี เอ๊ะปกติเราต่อจอได้อยู่บ้านนี้จอหายไปไหน
ค่ะ
แบบต่อได้
เราอย่าถามถึงของที่เราไม่เจอตอนนี้เลยค่ะ
มีค่ะแต่จอพังค่ะ
จอที่เราเคยใช้กัน
ใช่ค่ะตรงนู้นนะคะ
พังแล้วเหรอ
พังแล้วค่ะ
ไหนอุ๊ย
พี่ปูชา
มันพังได้ไงอะพี่
พังแล้ว
ขอใจหน่อยอันนี้เขาจะเติมให้ไหม
เก่ง
กำลังเติม
หรอ
เติมใช่เดี๋ยวเขาเติมให้หมดเลยเขาบอกว่าถ้าขึ้น
ราคาช็อป
วันนี้เรามีโค้ดลดด้วยนะ
เสียบโต๊ะให้โต๊ะให้หนูด้วยนะพี่เก่ง
เสียบไปแล้วนะลูก
โต๊ะ
ได้ค่ะ พี่ปูไม่ต้องเลยเดี๋ยวเก่งจัดการ
เอาไหม คือของเป็นราคาช็อปน้องดองตะน้องดาวหนูก็มีแล้วอันนี้เขาพากลับด้วยปะใช่ไหมพี่ปู
อันนี้
พี่ถาม
แกะได้เนาะ
น่าจะพากลับนี่หนูมีของอยู่ในตู้รุ่นนี้ใครจะเอาของใหม่น่ารักคอใหม่ของน้อง Twinkle Star นะคะคอใหม่นี่ใครคนไหนว่าคอใหม่หนูยังไม่ได้เรียงในตู้หรือเปล่าคอใหม่พี่เก่ง
อันนี้เป็นเทียนป่ะ หรือเราพักไว้ห้องนี้
บุ๋มหนูจะทำอะไรก็ได้ค่ะเขาไม่เอาคืน
ตายละ บ้านไม่มีที่เก็บ ดีเลย เสร็จวง ตั้งใจสุดความสามารถจะขายแต่ป๊อปมาจนกว่าพี่พีชจะมาค่ะ
ไม่ได้นะผม
เจอไหมพี่แกง อันนี้หรือมันอยู่ทางนี้หรือเปล่างั้นหนูแกะเลยละกันตัวนี้คุณแม่จ๋าคัตเตอร์บรูแอร์กล้วยทอด วันๆไม่ทำอะไรหาแต่อุปกรณ์ accessory นี่แหละก็เดินขยันเดิน
คือ ลูกค้าบอกว่าลาบูบูเดี๋ยวถ้าขึ้นไลน์ปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าเติมต่อให้เลยเพราะหมดไวมาก
ขอใจ
อืม
ใครอยากได้อันนี้ในราคา
ใช่
ช็อป ตัวนี้น่ารักมากนะพูดเลย ออกมาช่วงตอนวาเลนไทน์ปะถ้าจำไม่ผิดหนูก็มีตัวนี้ อยากได้ไหมคะ
วิในไลน์บุ๋มลดด้วยอ่ะ
ราคาดีมากเตรียมตัวนะคะ
ในไลน์บุ๋มลดอีก
จะมีลดราคาด้วยนะ ขอใจหน่อย ตัวนี้ปล่อยให้ตอนใจครบถึงเท่าไหร่ดี100,000ขอแชร์เท่าไหร่ ขอ
เท่าไหร่
100,000เยอะไปปะไม่เยอะขอแชร์100แชร์ขอใจ100,000
โอ้ย
เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้
ชิล นิดเดียว
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เหมือนกระพริบตา
ช่วยกัน
เปล่าเขาเติมสต็อกเข้ามา โอเคยังเธอน้องดาวน่ารักมากๆเชื่อหนูจริงๆคือ ต้องพูดก็ต้อง นี่ฉันมีคอลเลคชันน้องอยู่ด้านหลัง
เออ
แต่ว่าของตัวเองตอนนี้อีกอันหนึ่งที่แกะแล้วอยู่ไหนไม่รู้หาไม่เจอ
อันนี้คอนเนคชันเดียวกันเลยใช่ปะ
ต้องให้พี่จุ๋มหา ขายขาดทุนเลยค่ะ อันนี้ของมาจาก Official พูดก่อนนะ แล้วถ้าเกิดพี่ใครได้คูปองอะไรก็รีบซื้อไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวคูปองมันหมด
ตอนนี้คือลูกค้าทำโค้ดให้ใหม่ลดไป 17% ลดสูงสุด100เลยนะ
ลดสูงสุด100 บาท
คือเอาจริงๆตอนนี้ใครอยากได้อะไรแล้วถ้าเกิดว่าคูปองมันขึ้นกดซื้อก่อนเพราะคูปองจำกัดนะคะ
ใช่อะใครจะซื้อกดได้เลยจ่ายเงินได้เลยใจมันจะถึงไหมคงไม่ได้เปิดแล้วล่ะตัวนั้นน่ะ
รีบเลยจริง
แชร์กับใจเนี่ย เร็วๆเลยเร็วๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนน้องดาวน้องดาวน่ารักมาก เท่าไหร่เนี่ยในตะกร้าเดี๋ยวดูสิ
ๆนี่ เอ้ยในตะกร้า
นี่ได้
ว้าว
ว้ายอะไร
โอ๊ย
เท่าไหร่นะ
ตก
อ๋อไม่ใช่อันนี้
นี่น้องน่ารักมากๆ
ไม่คือวันนี้
ลาบูใช่ไหม
งานน้องน่ารักมากจริงๆหนูไม่อยากนี่เลยอ่ะแกะก็ได้อะ น้องดาวน่ารักจริง
อุ้ย
หู300 บาท พี่เดินเข้าไปในตอนนี้พี่ได้จะ380 บาทนะคะหนูพูดจริงๆ
380
จริงวันนี้แบบ
นะอะ แล้วน้องน่ารักมากน้องเนี่ยน้อง Twinkle Star น่ารักจริงๆ
เขาลดให้เราแบบ
ไม่มีเหตุผลอะไรต้องไม่ซื้อน้อง มีเหตุผลหรอไม่ม
นี่
ี
มีกุ๊กกิ๊กให้ใส่ด้วยอ่ะ
คือไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไม่ซื้อน้องเลยคือน้องน่ารักมากหนูเก็บทุกคอที่น้องออกตอนนี้น้องออกมาทั้งหมด3คอถ้าจำไม่ผิดเป๊ะปะ
แล้วพี่ยังมาว่าตอนหลังทวิงเกิลน่ารักเลยเนาะ
ใช่ Twinkle น่ารัก มันเป็นแบบน้องดาวอ่ะ
อันนี้ตอนหลังมาชอบจริง
น้องเป็นดาวง่วงนอนอ่ะ นี่ อ่ะ อันนี้คอนี้ใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับ
ก็
ข้างหน้า
น้องดาวนะคะน่ารักมากๆนะราคาดีมากด้วยนะใครมีคูปองก็คือสามารถกดได้เลยนะกดได้เลยนะคะสำหรับน้องดาวนะ
อันนี้ เดี๋ยวก็จะแบบข้ามไปข้ามมาเลย ก่อน อันนี้คือหน้า แล้วก็อันนี้เป็นหน้า
น่ารักมากอ่ะ
หน้านี้ใช่ไหม
ใช่หนึ่งกับสองที่ทำหน้าเติมไม่ได้อันนี้
น่ารักจริงอะไรจริง ไหนลองอีกสักอัน น่ารักจริงน้องดาวอ่ะ
Twinkle twinkle little star
รู้เลยนะคะว่ามีลูก อันนี้
กล่อมลูกนอนแล้วไปเที่ยว
กล่อม กล่อมก็
น่ารักน่ารักปะ
พี่ปุ๋มก็ถือเอง
รู้ได้ไง
น่ารักปะน่ารัก
รู้ได้ไง
เราจากที่ดูจากตรงนั้น
อุ้ย อ่ะพี่เก่ง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดูเยอะใช่ไหม
มันเป็นเหมือนบานาน่าสปลิต
ได้นะ
คนดูคาเบบี้เยอะ
เอาใครเบบี้ไหม อุ้ย
คนกดเข้าไปดูในตะกร้าเยอะ
ไม่มีเหตุผลเลยต้องไม่ซื้อ เธอราคาโคตรดีอ่ะพูดก็พูด
300
ไม่กดกดเองแล้วนะ
ปักไว้ยังคะตะกร้า
ใครเอานะคะน้องดาวนะกดได้เลยนะคะน้องดาวนะคะกดได้เลยนะ
หน้ามันกวนๆดีเนาะ
แล้วก็ มี
ใช่
เอาคายเบบี้เหรออยากได้คายอันไหนอันนู้นใช่ไหมอันล่างใช่ไหม
ใช่คนกดดูเยอะมาก
รุ่นนี้ที่มีรุ่นที่มีน้องเชอรี่ด้วย
รีบไหม บุ๋มผู้มีทุกคอลเลกชัน
ที่มีตัวนี้ด้วย
เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คนละตัวปะเนี่ยตัวเดียวกันดิ
ใช
อ่ะใช่นี่ค่ะคอนี้ใครจะเอา
่
นี่ ราคาเท่าไหร่พี่ปูปกติอยู่ในช็อปเข้าไปเดินเข้าไปคือ390 บาท
วันนี้301 บาท
301 บาท
เร็วๆทุกคนมันมีคูปองด้วยนะ
สวยไหม
ลด 15% ลด 17% 50 บาทลด100 สูงสุด 100 เลย
อ่ะกดได้เลย กดได้เลยไม่มีเหตุผลต้องไปกดไฟใกล้ไปอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
301 บาทเท่านั้นใครจะซื้อกดได้เลยค่ะสำหรับ Crybaby คอนี้เหลือ300อ่ะพี่จุ๋มเพราะว่าเขาได้คูปองกันอ่ะ
เอาอย่างนี้พี่ปูเดี๋ยวพี่จัดการให้ เดี๋ยวโดนจอ
พี่เก่งจะเอาอะไรนะเมื่อกี้เนี้ย
เอายกคอมาดูไข่
ไม่ยกไม่ยกเดี๋ยวไม่เอา
ไม่ต้อง ไม่เอาพี่จุ๋ม
ซี่ป่ะ
ยังแสบแสบอยู่ปะลูก
นั่นพี่โอเค
พี่ดอกไฟลงนะ
มีป่ะเหมือนพี่ไม่เห็น อ๋อนู่น
เหลือ75
พี่เก่งนี่มันเชื่อแล้วเหรอ
ไหนคะเชื่อมแล้วค่ะ
แบมตอนนี้ยอด
ไม่มี
เชื่อมแล้วค่ะ
อภินิหารปะ งงปะ
เชื่อมเนี่ยอะไร
ร้อน ร้อนมาก
ได้ค่ะ มา เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยมาเอา Crybaby ก่อน
อืม
อ๋อนี่ไงมันเพิ่งเด้งปะ เหมือนมันช้ากว่าแป๊บนึงป่ะเมื่อกี้ หรือว่าไม่
ใช่เพราะของแบมก็เพิ่งมา
อ๋ออ่ะ
ใช่ป่ะ
อ๋อเปล่ารู้
ยอดเพิ่งมาใช่ไหม
อ่ะ เธอว่าฉันจะจับได้ตัวอะไร เธอว่าฉันจับได้ตัวอะไรราคาดีมากยกบอกได้พูดจริงๆใครเก็บอยู่แล้วใครอยากเก็บ
ๆมัน 6,000ปะ 6,000
300
ฮะ
กว่าบาทปะปกติ
ไม่ตัวละ 380 บาท
5-6,000
วันนี้เหลือ301 ลดไป80เลย
301
1 บาท ลดไปเยอะ
โอ้เยอะมาก
คูปองคนได้200 กว่าบาทแน่เลย
ใช่
ไม่แล้วใครจับเจอ
ยกคอเท่าไหร่นะคะ ในตะกร้าเป็นยกคอหรือเลขคูณลูก
ถ้าใครจะเอายกดูในตะกร้าได้เลยนะ
ยกได้ค่ะ
ยกได้
อันนี้ฉันว่าหัวใจ
ปวดท้อง
4129
ไม่ฉันว่านี้
อ๋อโอเค
ฉันว่ามัน
ในตะกร้าจะเป็นจุ่มกับเป็นทั้งชุดใช่
มีให้มีแบ่งเนาะ เป็นจุ่มกับแบ่งนะมา ของแท้นะแม่นะแล้วก็นี่ก็คือของมาจาก official เลยนะคะนะ มาดูสิ ทันทัน น่ารักมากมา น่ารักสุดๆ เราไม่เอาหัวใจเขาออกมาได้ไหม
ได้ต้องวางแล้วมันจะอยู่ในตัวเล็กด้วยนะ
นี่เห็นป่ะ น่ารัก คือไม่มีอะไรผิดพลาด
ซีเคทก็เป็นดอกไม้
เป็นดอกไม้ตัวหนึ่งคนละสีกับตัวธรรมดา แล้วก็เป็นตัว หมีเป็นแหวนหนูยังไม่ได้เลย
ซีเคทต้องน่ารักแน่เลย
ลาบูบูลูกค้าเติมสต็อกให้เรียบร้อยนะคะ
ใครเอาลาบูบูกดได้เลยค่ะ
ราคาดีนะ
ราคาดีมาก
ไทยเบบี้เนี่ย
มาละอ่ะ สูงพอไหม นี่จ้า อันนี้คือไคเบบี้
พี่บุ๋มเจ๊คำนวณแล้ว ให้กด แบบ
กี่ตัว
ถ้าจะเอายกบล็อกให้กด12อันดีกว่าอย่ากด
ดีกว่า
กด 12อันดีกว่า
ยกบล็อก ใช่เพราะว่า300คูณ12มันแค่3,600แต่ว่าในนี้ถ้ายกบล็อกมัน4,100ถูกกว่ากันเยอะมาก
ตัวนั่งก่อน
กดตัวเดียวคุ้ม
ใช่ให้กดทีละหนึ่งเลย
แต่ว่าพอกดไปคูณไปหลายตัวไม่รู้ว่าเป็นยังไงไงพี่ปูราคา
เออ
ไปลอง
นั่นสิ
อันนี้น่ารักมากตัวนี้มันจะ
ลองเล่นๆ
ลอง
เป็นอย่างนี้
ซื้อ
นี่
ลองคูณนี้พี่ปู
เห็นป่ะน่ารักป่ะ
เออจริงไม่ถูก
นี่ ดู คืออันเนี้ย
ยกบล็อก4,200
ใส่เข้าไปอย่างนี้
ยกบล็อก4,129 บาท ก็ถือว่าขึ้น
พี่เก่งคะเหมาะนะคะเหมาะกับพี่เก่ง
ถ้ายกบล็อก
น่ารักเนาะ
ถ้ายกบล็อก
แล้วเขาก็จะมีหัวใจให้เพราะว่านี้มันจะเป็นคอลเลคชันวาเลนไทน์ถ้าจะไม่ผิด
คือบล็อก
ตอนช่วงวาเลนไทน์ที่ออกมาปะเป็น devil เป็นวาเลนไทน์อะไรเงี้ย ความรัก ใครเอากดได้เลยอันนี้น่ารักมาก
อ๋อมันขึ้นไม่ได้สูงเกินไป
ปึ้ง นี่ดอกไม้สวยค่ะ ตัวดอกไม้ตึงนะใช่ไหมพี่เก่งพี่จุ๋มตอนที่เราขายคนก็ชอบดอกไม้เยอะนะ
ดอกไม้ ที่ชอบดอกไม้มากที่ทำมาอยู่
นี่แหละ เนี่ยคือข้างบนน่ะเขาจะเป็นกำมะหยี่ดูงานเขานะเห็นปะเป็นกำมะหยี่แล้วตาตรงนี้เขาจะเป็นเคลือบแบบมุกๆหน่อยสีเขาเล่น detail เยอะ น่ารักมาก กดได้เลย อ๋อมา
มีแค่จำนวนจำกัดนะคะบู้นะคะราคาพิเศษ
พี่จุ๋มกดให้หน่อย กดเสียบเข้าไปหน่อย
ชายบู
บู
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะเด็กๆ
ลาบูบูใครจะเอา
โอ้โห
โอ้โห
พี่เก่งกดดิกดมาสัก10 ตัวไปแค่นั้นน่ะ ใครไม่กดบุ๋มกดเองแล้วนะ คุณแม่บูตัวนี้ จริงๆอ่ะเขา มันโมโมโกะหรือบู
สีเหลือง
มันน่ารักมากแก ดูความน่ารักของน้อง ไม่มีเหตุผลอะไรต้องไปซื้อเพราะว่าเราซื้อได้ลดราคาด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีคูปองให้ นึกออกไหม คือต่อให้แกบินไปซื้อต่างประเทศเอยหรืออะไรเอยแกก็ยังไม่ได้ราคานี้เลยถ้าไม่ได้คูปองอ่ะ
แฟนบู
แต่เนี้ยมันมีคูปอง มันมีคูปองแล้วมันน่ารัก ห้อยไปเลยจ้า ราคาถูกกว่าช็อปอีกด้วยซ้ำตอนเนี้ย น่ารักปะน่ารักไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องไม่ซื้อเลยแล้วตัวนี้คือสีเสือน่ารักมาก
ได้ดีไซน์
V3 โอ้โหเขาบวกกัน
อันนี้ถูกมากเลยอันนี้
อ้วกจะแตกหูจะฉีกในช็อปก็ไม่มีเราเดินไปในช็อปตอนนี้ก็ไม่มี V3 คุณแม่ เอาวันนี้ไปก่อนไปห้อยแทน V3 ก่อน น่ารักมากราคาดีนะคะราคาดีนะในตะกร้าปกตินี่เขาขาย850ก็ยังว่าถูกราคาในช็อปอยู่เท่าไหร่นะ 850ราคาจริงในช็อปอยู่ที่850ได้ลดเพิ่มนะคะอีกนิดนึงเนาะได้ลดเพิ่มอีกนิดนึงนะเหลือ782 บาทเท่านั้น
ลดเป็นร้อยอยู่นะ
782 บาทเท่านั้นราคาดีมากๆนะคะราคาดีแบบดีเลยอ่ะ
เขาลดเป็นร้อยอยู่นะเกือบเป็นร้อยอ่ะ
ต้องใส่มงกุฎด้วยเหรอพี่
ใช่น้องมีมงกุฎเป็นของตัวเอง
น่ารักอ่ะ
อุ้ย
เขาลด120
หนูกับน้องแต่งตัวเหมือนกันโดยบังเอิญ
เออ เออใช่
บ้าจริงมาเลย ฉันซื้อมา ฉันยังไม่กล้าห้อยเลยนึกออกปะ ตัวเนี้ย ไม่มันเป็นช่วงเวลามันเป็นช่วง5 โมงเย็นอะ เขาบอกว่าช่วยกันขอแต่มันเป็นช่วงเวลาด้วย
เขา 70แล้วนะ
5 โมงเย็นอะมัน แม่ไปเดินดูดิบางช็อปยังไม่มีเลยนะ แต่เรามีนะตอนเนี้ยแต่เรามีกี่ตัวไม่รู้
มีจำกัดค่ะ
เขาจำกัดนะ
ก็คือถ้าใครจะกดให้รีบกดได้เลยแล้วคูปองก็ มันหมดนะคูปอง
น่ารักปะ
เขาไม่เติมมันแบบ
ดูดิ
ไม่มีนะพี่ปูคะหมดแล้วคือไม่มีเติมนะ
หมดแล้วหมดเลย ครั้งเดียว
ใช่ตัวนี้นะ รีบเลย
เติมครั้งเดียวนะ
เราให้ครั้งเดียว
หมดแล้วหมดเลย
ไม่อยากเอามาเดี๋ยวคนถามว่าปาตีนมีไหม ฮอตฮิตฮิตฮอต นี่ คือมันน่ารักพอห้อยกับกระเป๋าเราอะดูดิ
สีน้องเข้ามาก
น่ารักปะ น่ารัก ไหนดูซิ เปิ๊บเปิ๊บ เปิ๊บ700 782 บาทนะคะ782 บาทลดไปเยอะไหมพี่เก่งพี่จุ๋ม
ลดเยอะค่ะ
ไม่แต่ปกติเราก็ไม่ได้ซื้อราคานี้ซื้อไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วนี่ราคาช็อป ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องไม่ตักน้องจริงๆไม่มีเหตุผลเลยสักนิดนึง
207 782
เข้าให้นี่ ไปอีกหนึ่ง น่ารักมากใครเอากดเลยเนี่ยน้องลาบูบูเนี่ย น้องบู น้องยืนสิลูก น้องยืน กดก่อน นี่ อันเนี้ยราคาคือเอาไปห้อย คือเอาไปห้อยได้จริงๆเอาไปห้อยได้สบายๆเลยจริงๆ
ลด68 บาท
ใช่ไหม เยอะกว่านั้น น่าจะเยอะกว่านั้นนะรถอ่ะ เฮ้ยมีคนซื้อไอ้นี่ไปด้วยอ่ะ
808 บาท มันร้อยเท่าไหร่ก็850นี่ไงราคาเต็ม คนกดไปเป็นร้อยอ่ะ
แต่ไม่จ่ายตังค์
ยังซื้อหลายตัวเปล่าซื้อหลายอย่างหรือเปล่า
ไม่ซื้อตัวเดียวไม่ได้ซื้อตัวเดียวมันใจนี่ ซื้อหลายตัวมันราคามันเปลี่ยน
ใช่
ต้องซื้อตัวเดียว
ต้องซื้อบล็อก เมื่อกี้ลองแล้ว
จุ่มอื่นนะ
ราคาดีมากกดได้เลยค่ะ กดได้เลย
สั่งซื้อค่ะจ่ายแล้วค่ะ
จ่ายแล้วไหนดูซิ ไฮเบบี้มีใครเอาอีกไหม นี่ตัวนี้ก็น่ารักคอนี้ใครแบบว่าสายแบบว่าน้องมงน้องแมวคือตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันถ้าใครเบบี้นะ คือต้องมียกบล็อกอันเนี้ยตัวเนี้ยต้องมียกบล็อก นี่เขาจะมีตัวที่นั่งมาให้แล้วตัวแมวชอบงานอันคอนี้เพราะว่า บางจุดเขาก็เป็นกำมะหยี่เห็นปะ ดูดิตัวเนี้ยน่ารักมาก แล้วเป็นกำมะหยี่หมดเลยดู เป็นงานแบบว่ากำมะหยี่ ตั้งนี่น่ารักปะโคตรน่ารัก น่ารักจริงอะไรจริง น่ารักจริงอะไรจริง แล้วก็มี มอลลี่ไหม มอลลี่
มอลลี่
มา มอลลี่ แมวน่ารักมากอ่ะ ดอกการ์ดยักษ์ อันนี้ก็ต้องเก็บด้วยเขาจะมีตัวหัวใจให้นะคะ ปึ๊บ มอลลี่ baby มอลลี่คอใหม่ อุ้ยโต๊ะมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ ฮะ อะไรนะคืออะไรนะ baby มอลลี่น่ารักมาก เก็บแล้วเหมือนกันเราไปทิ้งไว้ไหนนะของเราอ่ะ
ในตู้ค่ะ
ยัดเข้าไปแล้วใช่ปะ ไปยืนเบียดเสียดกันคอนี้ก็น่ารักมากเหมือนกันนะคะ baby มอลลี่นะคอใหม่เอ๊ะหรือยังไม่ได้ยัด ใช่ปะ
นั่นไง
แกะแล้ว
กลางร่มอยู่นะ
อ๋อเออ นี่ พอละขี้เกียจพาออกมาละ พอละ นี่ หาก่อน เล็งก่อน
เข้าไปเลย
Oil to Foam ราคาดีมากฉันจ่ายแล้ว
ข้าวเข้าไปพี่หมูหยิบ
อ่ะ ปึ๊บ Baby Molly ค่ะใครยังไม่ได้เก็บน้อง Baby Molly ได้เลย เห็นไหมเมื่อกี้จะหยิบตัวล่มมาโชว์ตัวล่มสวยมากเราได้ตัวล่มเลยตัวล่มน่ารักมาก ใครจะเอาน้อง Baby Molly นะน่ารักสุดๆ ตัวเสียบ ปึ๊บ ดูดิ น่ารักมาก น้อง นี่ น่ารักไหม งานดีมาก หน้าเหมือนมีเธอเหมือนกันนะ เนี่ยผมดูแบบ
มันเยลโล่น่ารักเนาะ
ผมไม่ยาวอ่ะ ใช่คอนี้อยู่กับน้องแมวทุกตัวค่ะ มีน้องแมวทุกตัวคอนี้ได้น้องแมวทุกตัว มีน้องแมวทุกตัวจะมีตัวเนี้ยที่น้องแมวแบบว่าจะเป็นตัวสีทองทองอยู่ในนี้นิดนึงน่ารักมากอันนี้คือกดได้เลย เอ๋ มาให้หนู refresh ประมาณ3 4 5 รอบละ อันเนี้ย
อันไหนลูก
อีกเครื่องหนูแต่ว่าไม่เรียบร้อยละ ตัวต่อไป เรามาดูซิ ทาสแมวต้องจัดจริงทาสแมวต้องจัด นี่ ตัวนี้ก็น่ารัก ดู detail เขานะ ดูพื้นเขานะ
แล้วไปสีเกตเอาของเราปะ
ฮะ ไม่เหลือ ดู ตัวยาวเหมือนไอ้หยุ่มเลย เนี่ย น่ารักมากใครแบบสายเลี้ยงแมวอ่ะมันถูกต้องอ่ะดูดิ คือน่ารักทุกอัน น่ารักทุกอันจริงๆเพราะอันนี้น่ารักมากชอบมอลลี่เป็นแบบตัวเด็กอ่ะไม่ชอบมอลลี่โต